เราจะมาแนะนำการทำวัคซีนสำหรับลูกไก่ แรกเกิดนะครับ คือตัวนี้เราจะใช้ วัคซีนนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็น สามารถใช้ได้ตั้งแต่ไก่ แรกเกิดตั้งแต่หนึ่งวันถึงยี่สิบเอ็ดวัน และแนะนำใช้แบบ หยอดจมูกจะดีกว่าหยอดตานะครับ ส่วน ถ้าหากว่ามีไก่จำนวนมากหรือนกกระทา หรือนกอื่นๆก็ได้ ถ้ามีเยอะสามารถละลายน้ำให้กินได้คือใช้ตัวนี้กับ ตัวนี้ผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมา ดูวิธีการผสมนะครับ ขั้นตอนของการผสมง่ายๆเลยคือ จะดูดอากาศเข้าในสลิง จากนั้นก็ ฉีดเข้าไปแบบนี้ จะเห็นได้ทันทีเลยว่าน้ำยาละลายวัคซีนจะออกมาทันที โดยที่เราไม่ต้องออกแรงนะครับผม ง่ายไม่ยากครับ จากนั้น ก็จะฉีดน้ำยาละลายนี้เข้ามา ในตัว วัคซีน เราไม่ได้ทำอะไรเลยคือมันจะดูดเข้าไปในข้างในเอง จากนั้นเราก็เขย่านะครับ เขย่าแบบนี้ เขย่าจนกว่าน้ำยาละลายวัคซีนจะ ละลายหมด จากนั้นค่อยๆดูด ออกมา ถ้าให้ดีคือต้องเติมน้ำยาละลายวัคซีนเข้าไปอีกจะดี ครับผม อ่า จากนั้นก็ ฉีดเข้าไปอีกครั้ง เพื่อทำการละลายวัคซีน ทำการดูดน้ำยาได้เลย นี่คือตัวยาที่ผสมกับน้ำยาเสร็จแล้ว เราก็จะใส่เข้าไปในน้ำยาละลายนี้อีกที เราต้องดูดน้ำยาละลายออกมาให้หมดนะครับ อ๋อไม่ใช่ ดูดน้ำยาออกมาให้หมดจากนี้ แล้วก็จะใส่ลงไปในนี้อีกที อ๋อไม่ได้ แค่นี้ก็เสร็จ จากนั้น ก็เริ่มทำการ แกะฝานี้ออกนะครับ แนะนำให้ใช้กรรไกรหรืออะไรก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันจะแข็งมาก เอามีดเลย แล้วตัวนี้เขาจะมีหัวหยอดให้โดยเฉพาะคือทางเราไม่ได้ขายแยกนะครับ ก็จะใส่ลงไปในนี้ จากนั้นก็หยอดให้ลูกไก่ได้เลย ลูกไก่ตัวนี้อายุสองวัน สามารถหยอดให้เลย การก็คือหยอดจมูกตัวละสองหยอดนะครับ ตัวละสองหยอดนะครับ อย่าให้เยอะเดี๋ยวเขาเมายา แต่ บอกก่อนว่าวัคซีนตัวนี้นั้นดีมากๆ สามารถให้ได้ไก่ตั้งแต่ไก่แรกเกิด ภูมิต้านทานนี่สูงและก็ อัตราการแพ้ต่ำนะครับ ฟาร์มใหญ่ๆทั่วประเทศไทยเขาใช้กัน คือตัวนี้แหละที่ทางเรามีวางจำหน่ายแล้วก็ โอเคตัดตัดตัด